เอ่ออันนี้มันเข้าคือการจับว่างนั่นล่ะ
ครับ
ทั้งวันนี้เนี่ย
โอ้
ซ้ำกันนี่ครับ แปดสามสามห้า คาดว่ามันจะจะลงบน
โอ้
ขึ้นบนขึ้นไปบนไปล่างนะ
ครับพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพาพี่พาน้องไปตามต่อโค้งสุดท้ายของอาอาจารย์เซียนบ้านดุงเด้อครับพี่น้อง เพิ่นจะคัดเลขให้เน้นๆในคลิปแรกเพิ่นก็ว่าจะคัดให้แบบเหลือหางเดียวนะพี่น้องเนาะ จะว่าสิเป็นยังไงก็ลองไปรับชมกันเด้อครับผมกับเซียนบ้านดุงที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์มารอคอยครับผม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี่เด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม อันนี้ก็ท้ายให้หน้าแล้วพี่น้องเนาะ ครับน้ำเชียร์พ่อใหญ่เพิ่นจี ปลูกต้นปอเทืองครับผมเพิ่นไทยไว้ครับ ครับ
ยามมันเป็นดอกนี่
งามเป็นดอกเลี้ยงงามครับพี่น้องใน
ปานทานตะวันเนาะ
ทงอ่าหน้าเนี่ยพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับไปรับชม แนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของเซียนบันดุงกันเลยครับผม พ่อครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบันดุงเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พ่อ อัน ไปใส่มาเนาะครับผม
โอ้ไปอันรับอันแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดงาน
อ๋อครับพ่อ
พอดีก็เลยสั่งเครื่องมาหน้าเขาจะว่าสิเป็นปีใหม่
อ๋อกินปีใหม่
ก็เลยเครื่องก้อนนั่นนะ
ครับพ่อ จัดปีใหม่กันดีครับ
อ่า ครับเลยมาฮอดแล้วก็เลยโทรหาเราเมื่อกี้เนี่ยกันก็รับสาย
เมื่อกี้ผมกันอันอันง่ายมองเลยก็เลยมาตั้งกล้องอยู่พ่อโทษที่ครับผม
โอเคโอเค
ครับขอโทษขอโทษหลายครับ
เอาพร้อมไป
พร้อมแล้วครับพ่อ โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ
เอาเอาเนียนๆรถ
เน้นๆเลยพ่อ อันสำหรับแนวทางพอนี่จักปีก่อนละพอที่บรรลุนี่
โอ้ตำรามานะมันก็เฮ็ดบรรดาเซียนเลขบรรดาผู้เก่งเลขนี่นะ
ครับผม
มันก็เฮ็ดไปมันก็มีเข้ามีหลุดก็บ่แม่นว่าอวดโฉมเฮาดอก แต่ว่ายามเฮาเฮาเข้าอีหลีมันก็
อ๋อครับ
เข้าแบบเต็มๆนั่นนะ
ครับ เขาแบบ
แต่ว่าปีนี้นี่
ปานจับว่างที่พ่อ
เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมหกสี่น่ะเข้ามา
โอ้
เข้ามาบัดนี้ มันก็มาย่ำตัวมันหลุดได้ซะแท้ก็คือหลุดตัวแล้วเขาจับคู่แล้ว
ครับ
มันเด่นบ่ชัดเจนเราก็ตัดออกจังซี่นะ
ตัด
แต่แต่ว่าเลขติดเนี่ยเลขที่ว่าตั้งหลักไว้เนี่ย บ่ผิด บ่หลุดเลยปีนี้
ครับ
อ่า
โอ้
ก็เลยว่าบาดนี้ช่วงหลังๆมานี่ไปใกล้สิปลายปีมานี่มันเข้ามาเข้ามาตลอดตลอดเลยนะ
ครับ
เข้าแบบตัวเขาเน้นเลยนะมันมันก็เลยว่าอันนี้มันเข้าคือปานจับว่างนั่นล่ะ
ครับ โอ
ทั้งวันนี้เนี่ยซ้ำกันนี่ครับแปดสามสามห้าคาดว่ามันจะจะลงบนขึ้นบนขึ้นไปบนไปล่างนะ
้ โอ้ ครับพ่อ เอาปานนั้นละพ่อบาดนี้
แต่ว่ามันสิมันสิเป็นคือจังเฮาคิดไว้บ่เท่านั้นล่ะยามมันออกมาแต่ว่าเฮาผู้เฮาเฮ็ดตามสูตรของมันก็ว่ามันมั่นใจปานนั้นล่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
เอาเลขที่ให้ไปนั่นเลขที่ให้ไปก้อนนั่น
โอ้ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับผม
คันคันนั้นนั่นก็เฮาซื้อไว้กันบ่ขาดทุนนะแต่ว่าเฮามาเน้นนะกับตัวโค้งสุดท้ายนี่โลด
ครับพ่อ แม่นครับผม
อ่า
โค้งสุดท้าย
เอาพร้อมเนาะอ่าพร้อม
พร้อมแล้วครับผม โค้งสุดท้าย
ฟันลาง อ่าฟันลางก่อนให้
เอาบน เอาล่างก่อนบ่ครับ
ให้ล่างก่อนเลย
เอาล่างก่อนนะพ่อเนาะ
อ่า
ล่าง
สี่เก้าตัวเดียว
ฟันไปที่สี่เก้าตัวเดียวเด้อครับผม สำหรับโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนบ้านดุงครับ
อ่า อ่า
สี่เก้า มีกันบ่พ่อ
บนมันบ่มีกันบ่มีกันคือออกมากับเปเลย
ครับเน้นๆ ครับผม
บนก็มีมีตัวเก่านี่แหละสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์มีซ้ำนี่
บน ครับผม สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์
อ่า
นี่เท่านี้
สามมีเท่านั้นแหละสามตัวบัตรที่นี่
ครับ จะกลับแน่กะแล้วแต่นะพ่อเนาะ
กกลับได้เพราะว่าเลขตัวนี้กลับได้เด้อ
โอ้ นี่กลับด้วย
กลับว่ากลับว่าได้สักศูนย์สองแต่ว่าตัวฟันเอาฟันไปแบบนี้แหละศูนย์สองก็ต้องกลับเลยถ้าออกก็ออกศูนย์สองเลย
ครับพ่อ นี่พ่อเน้นให้แล้วเด้อครับผม อันนี้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ขอมาแล้วพ่อเพราะว่าอ่าได้
มีอยู่บ่
นัดได้นัดเพิ่นไว้อยู่พ่อได้นัดพี่น้อง
โอ
เอฟ ซี ว่า
้
อันในคลิปพ่อว่ามื้อสุดท้ายนี่พ่อจะจัดให้เม็ดเดียวเน้นๆเลยครับผม
โอ้อ๋อ ครับครับครับ
วันนี้ก็เลยต้องมาให้พ่อสรุปให้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
มันไปชนกับเลขอาจารย์เพิ่นผู้อื่นบ่ล่ะน้องเชียคือกันบ่ล่ะ
ผมว่าสีเก่านี่หาซื้อยากแล้วพ่อ
แม่นอยู่ตอนนี้หาซื้อลอตเตอรี่ก็ยังบ่ได้เลย
ครับ ครับผมสี่เก่าเก่าสี่นี่
อ่า
แต่ว่าบนพ่อนี่ ก็ยังบ่ค่อยเห็นหลายปานใดครับผม
อ่าบนเออคันบ่เห็นหลายก็พากันจัดเลยเด้อ
ที่ ที่มีกัน
ซื้อไว้แน่เพราะ
ที่มีอาจจะมีห้าศูนย์ครับผม ที่เห็นเห็นอยู่
อ๋อเออห้าศูนย์นี่มัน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 ฟันออกมาชุดเดียวบ่ได้แม่น้ำเชื่อ
ห้าศูนย์ ครับผม
มันทอกันเลยเปอร์เซ็นต์ทอกันเลยระหว่างสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นี่
ครับ
เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะมานี่สูงส่ำกัน
อืม ก็เลยต้องเอามาครับ
มันบ่คือลางเด้ เพราะว่าลางนี่ก็จะฟันไปเพราะว่าเก่ามันมันชนดับบนนะก็เลยฟันถ้าเก่ามานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสี่เก่าเลย
เก้าชนดับบนหมายถึงยังไงพ่อ
เนี่ย
บน
หมายก็ว่าเฮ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 ็ดออกมาแล้วมันชนเด่นสองตัวแม่นบ่
อ๋อ เก้าเก้าชนกันแม่นพ่อ
แม่นบาดนี้มันมันมาชนกันเก้าเก้ากับศูนย์ชนกัน
ใช่ครับ
บาดนี้เก้ากับเก้าไปถูกกับสูตรสูตรสูตรมันดับอีกสองสูตร
อ๋อ
ถ้าตามตามที่จริงแล้วคือบ่มาเลยนะ
บนนี่บ่มีเก้าแม่นบ่พ่อ
ก็ก็คาดว่าน่าจะน่าจะ
น่า น่าจะตามสูตรน่าจะเป็นจั่งซั้น
น่าจะ แม่น
ครับ
ก็เลยว่าถ้ามันมานี่ก็คือว่ามาลางหน่วยพร้อมเลย
อ๋อ ครับผม
แต่ว่ากลับได้อยู่เก้าสี่กลับไปได้อยู่มันไปได้อยู่แต่ว่าแต่ว่ามันบ่เปอร์เซ็นต์มันบ่สูง
เก้าสี่สี่เก้าล่าง
แม่นแต่ว่าอยากให้หนักก็คือหนักสี่เก้าเลย
ครับ ตัวนี้พ่อก็จับไว้ตั้งแต่คลิปแรกหมดแล้วครับ พอเพิ่งมาเน้นให้
แม่น
อีกเป็นโค้งสุดท้ายครับผม
แม่น เอาสามตัวไปลองมึงเนาะ
ครับผม สามตัวเน้นๆ
อ่าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดสี่เก้าซ้ำนั่นแหละ
เจ็ดสี่เก้ากันว่าเผื่อมันขึ้นบนบ่พ่อเจ็ดสี่เก้า
สามตัว คือ แมนถ้าถ้ามันไปมันก็มานี่แหละเจ็ดเจ็ดนี่คือตามสูตรของของเฮาเนี่ยมันหน่วยสิบมันมันแต้มมันร้อนนะ
อ๋อครับ
หน่วยสิบคือบันบันนี้ในตามสูตรของเฮานี่สองกับเจ็ดนี่มันบ่มาสิบจังซี่นะ
เป็นได้ ครับ
ก็ย่านก็ย่านว่าถ้ามันร้อยมากก็ขันมากก็หลักร้อย
ครับผม
เจ็ดเจ็ดนี่เท่านั้นล่ะ
พอว่างเจ็ดไว้หลักร้อยครับ
เลขซุ่มเก่า อ่า
นี่ก็คือ
เลขซุ่มเก่าก็กันไว้เอาแต่ว่ามันเน้นเราที่นี่เท่านั้น
แม่นอยู่พ่อเอาเน้นๆจั่งซี้แหล้วครับผมพี่น้องเพิ่นจั่งสิอ่าบ่ได้อันนั้นเนาะได้แบบเต็มเต็มเน็บเต็มหน่วย
ก็ฝาก เอฟ ซีแน่ ฝาก เอฟ ซี แน่ถ้าถ้ามันบ่ไปคือความคิดทางเทียมันก็พลาด
<laughs> ครับ
คะแนนคะแนนที่เฮาได้ลงตั้งแต่สองสาม
ครับ
อ่างวดขึ้นหลังมันมันก็สินั่นกันอยู่หั่นล่ะแต่ว่าปลายปีหั่นนะ
ครับพ่อก็ลองเบิ่งงวดนี้
ย่านแต่ว่ามันปลายปีเท่านั้นล่ะแล้วมันสิลุย
กะจี
มันสิดี
เข้าคือเก่าแล้วพ่อตามสูตร <laughs> ครับ
ก็ภาวนาว่าอยากให้เข้า แต่ว่าความมั่นใจนี่
ครับผม
มั่นใจที่น้ำเชื่องวดนี้มั่นใจซ้ำสามหากับแปดสามมัน
ครับผม
เพราะว่ามันบ่หนีไปไสไง
อืม
ไล่เบิ่งตัวใดมันก็บ่ลงสี่เก้าล่าง สี่เก้าสี่ศูนย์อยู่สุสานนี่นะ
ครับ แต่ว่าไอ้บนนี่กันล่างได้บ่พ่อหรือว่าซื้อบนอย่างเดียว
ได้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 ก็ยังว่าเลขทั้งหมดแต่มันไปบนไปล่างได้หมด เพียงแต่ว่าเฮามาเน้นให้ซื่อๆนี่นี่มื้อนี้
อ๋อ ครับผมสี่หางกับบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ได้เลย คันสมมุติว่าซื้อนี่เฮาก็คูณโลด
ครับ
อ่ามันจังชั่ว
อืม
เคยเคยอยู่ เคยซื้อแบบ เน้นๆอยู่ได้ให้แล้ว
ครับ อืมเนาะ
อ่า
เสียดาย
แต่ยังมันออกซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างกันนะ
ครับ สี่หางนี่ กลับด้วยกันบนรางไปนำเด้อครับผม
ครับ
พอกันเน้นให้คักแล้วครับ
ภาวนาอยากให้มันเข้านั่นละ
ครับผม
ก็อยากให้พี่น้องเราได้โชคใส่ปีใหม่เนาะ
ครับมาขึ้นเวทีครั้งแรกเนาะพ่อเนาะ
อ่า
หลังจากที่
จังหวะนี่
พอส่งมาในไลน์ก็ให้น้ำเชียร์เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ เห็นคักๆอีหลีพ่อ
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าเลขน้ำเชี่ย เลขตั้งหลักสองสูตรนั่น ก็กล้าการันตีได้เลยว่าบ่หลุดเด้อ
ครับผม
ที่ที่ให้ไปสองสูตรสูตรแล้วก็มามาชน ศูนย์กับเก้า
ครับผมที่ลงไปคลิปแรกอะ
นั่นล่ะ จังไดก็บ่หลุด
จังไดก็ต้องติดมาอั่นบ่ครับ
อ่า ติดมาเป็นผู้อื่นสิเก่งเลขตัวใดมาใส่ คันบ่มีสองสูตรติดติดจักตัวหนึงเนี่ย
อืม
ก็
อย่า
ก็บ่สามารถที่จะมาได้จังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่าเลขมันเอาสูตรมันเอาสูตรใหญ่มาเป็นหลักเนาะ
ครับพ่อ
อ่า
เอา สำหรับแนวทางโค้งสุดท้าย
เอา
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เห็นแล้วเด้อครับผม พ่อเซียนบ้านดุงครับ อัน
อ่า
พ่อลูกก็รบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม ครับขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลข
ครับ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  ขอ ขอให้โชคดีเมื่อทุกคนล่ะ
ครับผม
ครับ
เอาครับ
ปีใหม่ก็รวยเบอร์ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเฮาให้เฮา
ครับพ่อ
ครับครับ
ขอบพระคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับกะได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนบ้านดุงเด้อครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาแนวทางตัวเลขเพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เพิ่นให้ล่าง หางเดียวนี้เลยครับผมสี่เก้าเก้าสี่ครับผมสำหรับเลขบนพอก็จะมีอ่าสามหางเลยครับผมเพราะว่าพอก็ให้คะแนนอ่าสามตัวนี้ซ้ำกันเลยครับผมคือสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่าในคลิปพอก็บอกว่าการบนรางน้ำก็ดีเด้อครับผมกลับด้วยครับผม เลขบ่หลายหามครับพี่น้องครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับพอเซียนบ้านดุงครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะตอนรับปีใหม่สำหรับเก่ามาเชียร์ Channel ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนถูกหวยและเงินเป็นนำกันเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจคาถาเงินบ่ขาดมือนะพี่น้องเนาะตั้งนะโมสามจบครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ